จากน้ำหนัก 175 เหลือ 65 น้ำหนักลดไป 110 กิโลเลยนะครับนะ นักเรียนท่านเนี้ยเขาเอาเทคนิคอะไรไปใช้บ้างแล้วโฟกัสอะไรในช่วงแต่ละน้ำหนักบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อย่าลืมเอาเทคนิคดีๆในคลิปนี้ไปใช้พร้อมกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยนะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดชมให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ มานะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะคุยกันนะ เหมือนเดิมเนาะ เราจะเอาเคสคนที่ลดน้ำหนักได้มาแกะให้ดูว่าหมอหนึ่งให้เทคนิคอะไรให้เขาเอาไปใช้บ้าง แล้วแต่ละช่วงเนี่ยเราต้องโฟกัสอะไรบ้าง เพราะว่าการที่เราจะกลับไปหุ่นสวยสุขภาพดีมันไม่ได้มีแต่เทคนิค มันมีเรื่องของความเชื่อและกำลังใจด้วยถูกไหมเพราะนั้นคุณต้องเห็นเคสกรณีแบบนี้บ่อยๆ แล้วฟังซ้ำๆนะครับเนาะฟังได้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะอย่างคนเนี้ยเขาบอกว่าตามดูหมอหนึ่งเนี่ยทุกคลิปเลยนะครับนะเป็นเวลา 2 ปีเนี่ยน้ำหนักหายไปเป็น100กิโลเลยนะยินดีกับคนนี้ด้วยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นพอคุณเห็นแบบนี้บ่อยๆเนี่ยแล้วก็ฟังเทคนิคซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะทำให้คุณเนี่ยถึงเป้าหมายได้เร็วเนาะเดี๋ยววันนี้แกะให้ฟังนะครับเนาะเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ลดไปได้ประมาณ110กิโลเลยนะสุขภาพคุณคิดว่าดีขึ้นไหมลองนึกภาพตัวเองที่น้ำหนักเกิน100กิโลสิเหนื่อยไหมเหนื่อยต้องมีโรคประจำตัวถามหาแน่นอนเบาหวานความดันถูกไหมหาชุดใส่ก็ยากถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับบุคลิกภาพก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นพอกลับมาน้ำหนักเหลือ65ปั๊บชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยนะบางคนบอกว่าชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปได้เมื่อฉันถูกรางวัลที่1เมื่อฉันมีเงิน100 ล้านแต่สุดท้ายพอคุณมีทุกอย่างนะผมจะบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่ดีเท่ากับการที่คุณมีสุขภาพกายกับสุขภาพใจที่ดีนะไม่ใช่แต่สุขภาพกายอย่างเดียวนะบางคนเนี่ยลดน้ำหนักแล้วสุขภาพกายดีมากแต่ว่าเครียดกับการลดน้ำหนักมากๆเพราะฉะนั้นสุขภาพใจดีไหมไม่ดีแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการลดน้ำหนักที่สุขภาพไม่ดีหรอกเพราะใจคุณไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไงจะสุขภาพดีทั้งกายและใจและทำได้ตลอดนะครับเนาะคราวนี้ก่อนที่คุณจะไปรู้เนี่ยว่าคนนี้เขาทำอะไรบ้างในแต่ละช่วงน้ำหนักนะคุณจะต้องโฟกัสให้ถูกด้วยว่าในแต่ละช่วงน้ำหนักที่เปลี่ยนไปเนี่ยร่างกายเรามันจะเปลี่ยนยังไงบ้างไม่งั้นเราจะเป็นคนที่ลดน้ำหนักแบบใจไปแล้วแต่กายไม่ไปตามเราหมายความว่าอะไรบางคนเนี่ยตอนนี้น้ำหนัก80พอเริ่มต้นวันแรกปั๊บตั้งเป้าไว้แล้วว่าฉันจะน้ำหนัก45จะกลับไปเหมือนตอนสาวๆวัยรุ่นเลยแต่ใจมันไปแล้วไงแต่พอเราทำปั๊บเฮ้ยโหผ่านไป1สัปดาห์แล้วทำไมน้ำหนักมันลงแค่2กิโลเองอ่ะคือใจไปแล้วแต่กายไม่ไปตามบางคนบอกว่าคุณหมอคะน้ำหนักจาก80เหลือ75แล้วอ่ะทำไมพุงมันยังดูยุบไปน้อยจังเลย คือเราไม่เข้าใจร่างกายเราไงเราไปมองว่าพอลดไป5โลปั๊บมันจะต้องกลับไปหุ่นเหมือนรูปร่างตอน45ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เราเลยต้องเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ก่อนว่าร่างกายในช่วงน้ำหนักเท่านี้เป็นเท่านี้อะไรจะเปลี่ยนไปเราจะได้รู้ว่ามันเป็นไปตามเกณฑ์ไหมแล้วค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเห็นภาพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งขอยกตัวอย่างเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ส่วนสูง160เซนแล้วกันเป็นค่าเฉลี่ยคนไทยเนาะโดยประมาณนะครับเวลาคุณลดน้ำหนักนะคุณต้องตั้งเป้าไว้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงที่ถูกต้องของร่างกายว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเช่นถ้าส่วนสูงคนไทยโดยเฉลี่ยประมาณนี้หมอหนึ่งจะบอกว่าคนที่น้ำหนัก100กิโลขึ้นไปนะ ถ้าจะลดน้ำหนักนะให้ตั้งเป้าถัดไปไปอยู่ที่ประมาณ80กิโลก่อนนะ คนที่น้ำหนักตอนนี้80กิโลนะให้ตั้งเป้าไว้ที่60กิโลก่อนนะคือให้เห็นภาพในช่วงกว้างๆแบบนี้ก่อนนะพอ60กิโลปั๊บก็ถัดมาให้เหลือประมาณ 45-60 กิโล นะจริงๆไม่อยากจะใช้ตัวเลขว่าเป็น45นะครับแต่เป็นค่าประมาณเอาละกันเนาะเพราะว่าบางที45น้ำหนักอาจจะดูน้อยไปด้วยซ้ำบางคนเนี่ย สูง160แต่น้ำหนัก48กับหุ่นดูดีกว่า45ด้วยซ้ำเพราะกล้ามเนื้อเขาเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเอางี้ละกันหมอหนึ่งจะใช้คำว่าเป็นช่วงที่น้ำหนัก60กิโลลงมาละกันใช้คำนี้ละกันโอเคไหมนะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับในช่วงแต่ละน้ำหนักที่คุณต้องโฟกัสเนี่ยมันมีสิ่งที่คุณต้องโฟกัสไม่เหมือนกัน คนที่น้ำหนักเกิน100กิโลผมบอกเลยนะว่าลดน้ำหนักง่าย ง่ายมากๆเพราะไขมันที่มันสะสมอยู่เนี่ยมันพร้อมจะออกมาอยู่แล้วแต่ในความรู้สึกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเคยทำมาหลายวิธีแล้วยิ่งลดกลับยิ่งเพิ่มยิ่งลดกลับยิ่งเพิ่มใจเราเลยรู้สึกว่ามันยากแต่จริงๆเนี่ยหมอหนึ่งบอกเลยว่าใครที่เป็นนักเรียนหมอหนึ่งในกลุ่ม VIP จะรู้ว่าน้ำหนักเกิน100กิโลนะสัปดาห์แรกลดได้ 3-4 กิโลนะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเพราะพอเข้าใจวิธีที่ถูกต้องแล้วมันจะลดง่าย คนที่น้ำหนักเกิน100กิโลส่วนใหญ่จะมีปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มต้นลดน้ำหนักอยากให้ตรวจสุขภาพไปตรวจเลือดก่อนเราจะได้รู้ว่าก่อนลดเราเป็นแบบนี้เรามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างข้อเสียของพวกเราส่วนหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเวลาที่จะเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้วเรามักจะไม่ค่อยยอมรับตัวเองว่าฉันมีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า ไม่เอาหมอยังไม่อยากตรวจกลัวว่าจะมีปัญหาสุขภาพกลัวว่าจะเจอคือถ้าเราไม่ตรวจเราก็จะไม่รู้เลยว่าก่อนลดกับหลังลดเราเนี่ยสุขภาพเราดีขึ้นไหมเพราะฉะนั้นไปตรวจเถอะคือบางคนเนี่ยน้ำหนัก100กิโลไปตรวจแล้วอาจจะเจอเบาหวานแต่เบาหวานถ้ามาเป็นตอนโตไม่ใช่โรคที่เป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตความดันนักเรียนหมอหนึ่งแต่ละคนลดน้ำหนักไปเนี่ยไม่กี่เดือนความดันหายเป็นปกติโดยที่ไม่ต้องกินยาเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับก่อนว่าเราอาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่แต่เราตรวจเพื่อให้รู้ว่าเราต้องปรับยังไงบ้างและหลังที่เราลดแล้วเนี่ยน้ำหนักเราลดลงสุขภาพเราดีขึ้นไหมเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นคนที่น้ำหนักเกิน100กิโลก่อนลดน้ำหนักไปตรวจสุขภาพซะตรวจความดันตรวจผลเลือดไขมันเบาหวานทั้งหลายโอเคไหมแล้วเราจะได้มีกำลังใจในการเริ่มลดว่าโอเคฉันจะทำเพื่อสุขภาพฉันละคราวนี้จาก100กิโลกลับไป80เนี่ยสิ่งที่ต้องโฟกัสนะหมอหนึ่งบอกเลยนะอ่ะสิ่งที่ต้องโฟกัสนะอันที่1คือให้โฟกัสเรื่อง อาหารเป็นหลักเลย แทบจะไม่ต้องออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำนะหมอหนึ่งบอกเลยนะว่าจาก100กิโลเหลือ80เนี่ยออกกำลังกายเนี่ย น้อยมากๆถ้าคุณจะเริ่มออกจริงๆขอวันละ5นาทีก็ยังดีบางคนแบบน้ำหนักแบบ90อ่ะแค่เดินขึ้นบันไดก็เจ็บเข่าเจ็บขาแล้วถ้าจะให้ออกกำลังกายกระแทกกระแทกอีกไม่ไหวอ่ะหมอเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้เปิดคลิป YouTube มาทำตามเขานะครับใครที่อยากน้ำหนักเกิน80แล้วอยากเริ่มต้นออกกำลังกายนะ5นาทีนะให้เสิร์ชคำว่า low impact HIIT Low Impact HIIT HIIT ย่อมาจาก High Intensity Interval Training แปลว่าอะไรช่างมันนะเดี๋ยวค่อยไปเรียนกันทีหลังนะครับแต่ให้ search คำนี้เข้าไปเราจะได้การออกกำลังกายที่ไม่มีการกระแทกกับข้อเข่าเนาะนะทำแค่5นาทีก็ได้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะจริงๆ key หลักๆของการที่คุณอ้วนมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณไม่ออกกำลังกายแต่มันอ้วนจากการที่คุณเนี่ยกินไม่ถูกเพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสเรื่องอาหารก่อน ช่วงน้ำหนักแรกๆที่จะลด3วันแรกไม่รู้จะทำอะไรเลยอย่าไปคิดเยอะ เอาน้ำตาลออกจากชีวิตไปก่อนนะเริ่มจากการที่เปลี่ยนเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลเป็นน้ำเปล่าชาที่ไม่มีน้ำตาลกาแฟดำทำแค่นี้ก่อนก็ได้3วันให้อะไรให้ได้กำลังใจก่อนเพราะถ้าน้ำหนักเกิน100นะทำอย่างนี้3วันยังไงร่างกายก็เปลี่ยนแปลงต่อให้น้ำหนักลงแค่ 1-2 โลนะแต่มันใน3วันนะแต่คุณจะรู้สึกว่าท้องคุณมันเบาขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าไขมันที่อันตรายที่สุดคือไขมันที่อยู่ในช่องท้องมันไปอัดอยู่ตามตับตามลำไส้อะไรพวกเนี้ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งตับคุณอาจจะอักเสบก็ได้แต่พอคุณรู้สึกว่าท้องคุณมันแฟบลงนิดนึงเนี่ยอันนั้นคือไขมันในช่องท้องมันหายไปแต่ไขมันตามหน้าตามอะไรอาจจะยังอยู่นะเพราะมันไม่ได้อันตรายมันแค่ทำให้คุณไม่หล่อไม่สวยแต่ไขมันในช่องท้องคุณจะยุบลงเพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่เรื่องอาหารก่อนโดยเฉพาะ3วันแรกไม่รู้อะไร ตัดน้ำตาลทิ้งก่อน เสร็จปั๊บค่อยไปศึกษาต่อว่าเฮ้ยแล้วเราน้ำหนักเยอะอ่ะคนน้ำหนักเยอะจำไว้เลยนะครับอย่าลดน้ำหนักด้วยการตัดมื้ออาหารโดยที่ไม่เพิ่มสารอาหารในมื้ออื่นนะหมายความว่าอะไรคนปกติเนี่ยตัวก็ใหญ่อยู่แล้วแล้วเราต้องกิน3มื้อเพื่อให้เราอิ่มแต่บางคนอยากลดน้ำหนักด้วยการกินเหลือมื้อเดียวโดยที่เอาอีก2มื้อออกไปแล้วเหลือมื้อเดียวแล้วเราเรียกว่านั่นลดน้ำหนักน้ำหนักคุณลดจริงนะแต่กล้ามเนื้อคุณจะหายไปด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันคือการอดอาหาร ร่างกายก็จะน้ำหนักลดแต่แทนที่ไขมันจะลดอย่างเดียวมันเอากล้ามเนื้อคุณไปด้วยเพราะสารอาหารไม่เพียงพอโดยเฉพาะโปรตีน ถ้าคนน้ำหนักเยอะอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักกินไปเลย3มื้อไม่เป็นไรแต่เน้นโปรตีนให้อิ่มก่อน แล้วตัวที่คุณจะต้องลดคือไปลดแป้งโดยเฉพาะแป้งสีขาวเช่นพวกข้าวขาวข้าวเหนียวขนมปังขาวเบเกอรี่ทั้งหลาย ส่วนถ้าอยากจะกินแป้งเพิ่มขึ้นก็ไปเน้นพวกที่เป็นธัญพืชหรือว่าเป็นพวกผักหัวก็ได้ข้าวโพดเผือกมันฟักทองพอได้มันก็จะกินเยอะไม่ได้หรอกเพราะมันมีใยอาหารมันจะอิ่มนาน เห็นภาพเนาะใครที่เคยชมคลิปเก่าๆหมอหนึ่งมาก็จะรู้ว่าหมอหนึ่งพูดแบบนี้ตลอดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่คุณจะลดน้ำหนักได้มันจะต้องมีระบบพลังงานต้องเข้าใจระบบพลังงานว่ามันมี2อย่างคือน้ำตาลกับแป้งกับไขมันถ้าเรามีน้ำตาลกับแป้งเยอะแล้วใช้ไม่หมดมันจะเอาไปสะสมเป็นไขมันมันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดที่เรากินของมันของทอดเยอะแล้วเลยอ้วนไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ที่ทำให้อ้วนมากกว่าคือน้ำตาลกับแป้ง เพราะฉะนั้นพอคุณกินโปรตีนได้อิ่มคนน้ำหนักเยอะอย่าลืมนะอย่าอดอาหารอย่าตัดมื้อออกนะกินไปเลย3มื้อกินโปรตีนให้อิ่มแล้วตัดแป้งลงตัดน้ำตาลออกแป๊บเดียว1สัปดาห์ลดเลยเพราะนั้นไม่แปลกทำไมคนนี้น้ำหนัก175แป๊บเดียวถึงลดได้ โอเคป่ะนะครับมันจะลงเร็วมากด้วยในช่วงแรกเพราะไขมันมันอยากออกจากร่างกายคุณอยู่แล้วทำให้ถูกเท่านั้นเองส่วนออกกำลังกายออก5นาทีก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเริ่มไหวแล้วผ่านไป1สัปดาห์5นาที6นาทีก็ได้เพิ่มมา1นาที1นาทีนี่อย่าคิดว่าน้อยนะจาก5นาทีเป็น6นาทีนี่ 20% เลยนะ เห็นไหมทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดนะครับนะถ้าเราคิดว่า6นาทีมันน้อยแต่มันดีกว่าเมื่อวาน 20% วิธีคิดแบบนี้คือวิธีคิดที่ทำให้เรามีกำลังใจ เนาะอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมคนนั้นเขาออกกำลังกายได้30นาทีเขาไม่เหนื่อยเลย ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกัน ใครจะไปรู้วันแรกที่เขาเริ่มลดน้ำหนักหรือเริ่มออกกำลังกายเขาอาจจะเหนื่อยมากก็ได้ ถูกไหมแต่เขารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรเหมือนกันเราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะครับเนาะและอีกอันนึงที่สมควรทำก็คืออะไรรู้ไหม IF หลายคนอาจจะเคยฟังคลิปหมอหนึ่งแล้วเนาะ IF คือการจัดเวลาการทานไม่รู้จะเริ่มอะไรเริ่มจากใครที่วันนี้หยุดกิน2ทุ่มนับไปเลย12ชั่วโมงนะก่อน8โมงเช้าพรุ่งนี้จะยังไม่กินกินแค่น้ำเปล่าแล้วหลัง8โมงเช้าไปแล้วถึงกินพูดง่ายคือให้มีช่วงเวลาของการหยุดทานให้นานกว่า12ชั่วโมง ใครที่หิวบ่อยให้เริ่มแบบนี้ก่อน12ชั่วโมงพอหยุด2ทุ่มเริ่ม8โมงเช้าแต่ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆอาจจะหยุดกิน1ทุ่มเริ่ม8โมงเช้าเราก็จะมีช่วงเวลาของการอดทานนานขึ้นถูกไหมอย่างหมอหนึ่งเนี่ยช่วงที่เริ่มชินแล้วหมอหนึ่งก็หยุดทาน6โมงเย็นแล้วกินอีกทีเที่ยงก็จะมีช่วงเวลาของการหยุดทาน18ชั่วโมงเนี่ยใครที่อยากเข้าใจเรื่อง IF ละเอียดละเอียดก็หมอหนึ่งมีคลิปที่อยู่ในช่องด้วยนะเป็นคลิปฟรีอยู่ในช่องไปดูได้ส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักและอยากทบทวนไปดูบทที่13ฟังย้ำๆซ้ำๆในนั้นมันมีตัวอย่างด้วยโอเคไหมใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วแต่ยังไม่เคยเข้าเรียนเลยอ่ะนะอย่าให้เสียเปล่านะคลิปในกลุ่มหมอหนึ่งตั้งใจทำมากๆเลยนะครับนะมียกตัวอย่างให้ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเข้าไปดูเข้าไปเรียนแล้วก็เอาไปปรับใช้เนาะเนี่ยจะปีใหม่อยู่แล้วนะพอขึ้นปีใหม่ปั๊บเราก็ตั้งเป้าสุขภาพเราอยากจะดีขึ้นทีนึงแต่พอผ่านไปปั๊บเอากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมละตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ3เดือนมันยังทันให้ของขวัญตัวเองซะปีใหม่เนี่ยโอเคไหมนะปี2567เราจะตั้งใจว่าวันที่1มกราคมเราจะหุ่นสวยสุขภาพดีเป็นของขวัญให้ตัวเองเริ่มตั้งแต่วันนี้มันยังทันนะครับเนาะ3อันเนี้ยลองปรับอยู่แค่3อย่างเนี่ยน้ำหนักลงเหลือ80ละแต่ช่วงที่80มาเหลือ60เนี่ยเราจะต้องโฟกัสต่างไปนิดนึง มันต่างกันยังไงครับคุณหมอดูนะจากช่วงที่80มาเหลือ60เนี่ยเรามักจะรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น อาหารเรายังคุมเหมือนเดิมนะอาหารยังคุมเหมือนเดิมตัดน้ำตาลกินโปรตีนให้อิ่มลดแป้งลงกินใยอาหารจากผักเพิ่มนะแต่เรื่องออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่เราต้องเริ่มโฟกัสแล้วเพราะเราจะน้ำหนักที่กดเข่ากดขาเรามันน้อยลงถูกไหมออกกำลังกายมันจะแยกอยู่เป็น2อย่างอันที่1คือ weight training นะอันที่2เราเรียกมันว่า cardio cardio คืออะไร cardio แปลว่าหัวใจในทางการแพทย์แปลว่าหัวใจเพราะนั้นการ cardio คือออกกำลังอะไรก็ได้ที่ต่อเนื่องแล้วหัวใจเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้นส่วน cardio กับ weight ต่างกันยังไง weight แปลว่าน้ำหนักเพราะนั้น weight training คืออะไรก็ได้ที่กล้ามเนื้อได้ออกแรงใช้น้ำหนัก เช่นเราบิดผ้าได้ออกแรงไหมได้ โอเคไหมเราวิดพื้นวิดพื้นได้ดันถูกไหมกล้ามเนื้อได้ออกแรงพวกนี้เป็นการใช้กล้ามเนื้อถ้าเป็นช่วง 80ถึง60 กิโลเวลาที่เราปรับอาหารแล้วให้โฟกัสการออกกำลังกายมากขึ้นนิดนึงวันละ 10-15 นาทีก็ได้นะแต่ให้เน้นไปที่ weight โดยที่ให้ weight กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ weight กล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่นอะไรบ้างครับคุณหมอสะโพกหน้าขา พอน้ำหนักคุณเริ่มเหลือประมาณ 80 คุณจะเริ่ม squat ง่ายขึ้น คุณจะเริ่มทำท่าอะไรที่มันใช้แรงสะโพกกับหน้าขาได้ดีขึ้น โอเคไหมนะครับเนาะในอินเทอร์เน็ตนะฝรั่งเขาก็ทำไว้คลิปเยอะแยะมากมายเลย YouTube เนี่ยเป็นห้องสมุดชั้นดีเลยเข้าไปดูเลยนะ weight training กล้ามเนื้อมัดใหญ่โอ้มีคลิปให้ทำตามเยอะมาก ให้เน้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ หลายคนเข้าใจผิดแล้วช่วงน้ำหนัก 80 หรือ 60 เนี่ยไปพยายามฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่นไป weight แขนเยอะๆ ถามว่ามันต่างกันยังไง กล้ามเนื้อเนี่ยมันเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานของร่างกาย ถ้าคุณ weight กล้ามเนื้อมัดใหญ่เหมือนคุณกำลังสร้างเตาเผาใหญ่ๆให้มันใหญ่ๆจะได้เผาน้ำตาลเผาไขมันได้เยอะๆ แต่ถ้าคุณไปฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น ไปฝึกกล้ามเนื้อแขน ไปฝึกกล้ามเนื้อข้อมือ ไปฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้อง มันเป็นมัดเล็ก เพราะฉะนั้นการเผาผลาญมันจะไม่ได้ใหญ่เท่ามัดใหญ่ น้ำหนักคุณก็จะลงช้า ไขมันคุณจะลงช้า เห็นภาพเนาะนะครับนะ ส่วนตอนที่น้ำหนักคุณเหลือ ส่วนตอนที่น้ำหนักคุณเริ่มเหลือประมาณ 60 กิโลแล้ว ผมบอกเลยว่าณตอนนี้สัดส่วนคุณจะเริ่มเปลี่ยนชัด บอกแบบนี้นะ ช่วง 80-60 กิโลเนี่ยเป็นช่วงที่ไขมันที่อยู่ในช่องท้องจะถูกรีดออกมาอีก และจะมีไขมันที่อยู่ตามใต้ผิวหนังหายไปบ้าง แต่จะไม่ได้ชัดมาก ช่วงที่ชัดจริงๆ คือช่วงที่น้ำหนักเริ่มต่ำกว่า 60 เริ่มลงเลข 5 เมื่อไหร่สัดส่วนจะชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่น้ำหนักไขมันมันก็จะลงยากหน่อยเพราะว่าจริงๆร่างกายมองว่าไขมันเนี่ยเป็นของที่ถูกสงวนไว้เพื่อประโยชน์วันหนึ่งถ้าเราต้องอดอาหารเรายังมีไขมันใช้เพราะฉะนั้นคนที่น้ำหนักเหลือน้อยๆแล้วจะรู้ว่าไขมันมันเอาออกยากกว่าตอนเยอะๆเพราะร่างกายมันก็หวงมากๆเหมือนกันใครที่ร่างกายน้ำหนักเริ่มนิ่งแล้วมันเริ่มหวงไขมันนะครับหมอหนึ่งเคยทำคลิปฟรีเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนิ่งไว้เดี๋ยวลงไว้ให้เนาะนะกดไปดูได้ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนไปเช็คบทที่18กับบทที่23นะในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP บทที่18กับ23เวลาลดน้ำหนักเจอน้ำหนักนิ่งเนี่ยปัญหาเนี่ยเจอตลอดอยู่แล้วแต่ต้องโฟกัสให้ถูกที่โอเคไหมนะอย่าลืมเข้าไปทวนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพอน้ำหนักเหลือ60กิโลเนี่ยตอนเนี้ยเราจะโฟกัสกล้ามเนื้อเรามากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ 1 อาหารเหมือนเดิมนะแต่ตอนนี้ไขมันคุณอาจจะเหลือไม่เยอะมากแล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องลดแป้งมากก็ได้อาจจะทานแป้งเพิ่มขึ้นก็ได้แต่ให้เป็นแป้งที่มีใยอาหารโอเคไหมเช่นพวกธัญพืชผักหัวได้นะครับนะแต่ขอให้มีใยอาหารส่วนเรื่องการออกกำลังกายเวลาเวทเนี่ยตอนนี้เราจะปรับมา เป็นเรื่องการเวทเฉพาะส่วนเช่นตอนนี้แขนเราเริ่มย้อยเราเวทท่าแขนได้ไหมตอนนี้หน้าท้องเราเริ่มเห็นลาย11แล้วอยากให้ชัดเนี่ยฝึกท่าอะไรได้บ้าง crunch ได้ไหม reverse crunch ได้ไหม bicycle ได้ไหมพอเห็นภาพไหมนะครับเนาะส่วน cardio เนี่ยทำได้เหมือนเดิมแต่เราจะอึดขึ้นแล้วเพราะน้ำหนักเราเหลือน้อยเน้น HIIT เยอะๆ HIIT คือ High Intensity Interval Training หมายความว่าอะไรมีช่วงการฝึกที่เหนื่อยสลับพัก คำว่าพักที่หมายความว่าหมอหนึ่งบอกว่าเรามีลู่วิ่งอยู่เราก็อาจจะเดินเร็วสลับวิ่ง เดินเร็ว2นาทีวิ่ง1นาทีเดินเร็ว2นาทีวิ่ง1นาทีมันจะมีช่วงที่วิ่ง1นาทีนั้นเราจะหอบมากพูดไม่เป็นคำเลยนะครับอันนั้นแหละคือช่วงที่ร่างกายได้ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นหรือบางคนเนี่ยไม่ไหวเพราะว่าอายุเยอะแล้วอาจจะเป็นเดินลู่แล้วสลับเดินชันเพราะตอนเดินชันเราก็จะเหนื่อยกว่าปกติถูกไหมเดินลู่ปกติ2นาทีเดินชัน1นาที เห็นภาพป่ะแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะเพราะนั้นสังเกตว่าแต่ละช่วงน้ำหนักมันจะโฟกัสไม่เหมือนกันเนาะแต่เราต้องเข้าใจช่วงน้ำหนัก100เหลือ80น้ำหนักลงง่ายมากโฟกัสอาหารออกกำลังกายแค่5นาทีก็โอเคค่อยๆเพิ่มวันละนิดวันละนิดวันละ1นาทีจะได้มีกำลังใจนะช่วง80เหลือ60เป็นช่วงที่ร่างกายพยายามจะเอาไขมันในช่องท้องกับไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังออกด้วยแต่ต้องเริ่มโฟกัสกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพื่อให้ระบบเผาผลาญพลังงานเรามันดีขึ้นแล้วปรับอาหารยังไม่กินน้ำตาลเหมือนเดิมนะกินโปรตีนให้อิ่มแล้วลดแป้งลงเพิ่มผักเพิ่มใยอาหารนะส่วนช่วงที่น้ำหนักเหลือประมาณ60แล้วจะลงเลข5แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายต้องพยายามทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายเนี่ยแข็งแรงเนาะหลังจากที่เราโฟกัสมัดใหญ่ไปแล้วตอนนี้พวกมัดเล็กต่างๆแล้วก็เน้น weight training มากขึ้นออกกำลังกาย cardio เราน้ำหนักเหลือน้อยแล้วอ่ะนะไม่เหมือนตอนน้ำหนัก80 100อ่ะเราก็จะอึดขึ้นเพราะฉะนั้นก็พยายามออกให้มันหนักขึ้นหมอหนึ่งจะไม่ค่อยแนะนำให้ออกกำลังกายนานๆถ้ามีเวลาอยากให้เอาเวลาไปใช้ชีวิตในแง่มุมอื่นด้วยเราอาจจะแทนที่จะเพิ่มเวลาการออกกำลังกายเราเพิ่มความหนักแทนดีกว่าเช่นบางคนบอก30อยากออก60นาทีแต่ถ้าเป็นหมอหนึ่งหมอหนึ่งจะออก30เท่าเดิมแต่จะเพิ่มความหนักใน30นั้นโอเคไหมนะครับเนาะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับนะเพราะนั้นก็ขอยินดีกับนักเรียนท่านนี้ด้วยนะติดตามหมอหนึ่งมา2ปีดูทุกคลิปเลยนะครับน้ำหนักลดไป110กิโลจาก175เหลือ65นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ถามมาหลังไมค์นะครับว่าอยากเรียนกับหมอหนึ่งด้วยในกลุ่ม VIP ในกลุ่ม VIP เนี่ยหมอหนึ่งจะมีคลิปเรียงมาให้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะต้องไปนั่งดูว่าฉันจะต้องปรับยังไงน้ำหนักเท่านี้ต้องปรับเท่าไหร่หมอหนึ่งจะเรียงไว้ให้ว่า1 2 3 4 5แต่ละวันต้องทำอะไรบ้างดูจบเหมือนนั่งดูซีรีส์อ่ะดูบทนี้จบพรุ่งนี้เอาไปทำเจอปัญหาปั๊บบทถัดไปมีวิธีแก้รออยู่คุณจะได้เรียนครบทุกแง่มุมที่คนลดน้ำหนักต้องรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการปรับเวลาการทาน IF ที่บอกนะหมอหนึ่งมีตัวอย่างให้ด้วยนะเพราะว่านักเรียนที่หมอหนึ่งเคยสอนมาประมาณเกือบ 20,000 คนมันมีทุกอาชีพอ่ะเพราะฉะนั้นบางคนทำงานกลางวันบางคนทำงานกลางคืนบางคนทำงานเป็นกะนะครับลอกเอาไปใช้เลยแบบไหนเหมาะกับเราลอกเอาไปใช้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีพูดเรื่องการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดต่างๆมัดใหญ่ฝึกยังไงนะครับเป็นพื้นฐานการออกกำลังกายที่สำคัญน้ำหนักนิ่งแก้ยังไงแล้วก็มีโบนัสแถมให้ในเรื่องของผลเลือดด้วยเพราะบางคนสุขภาพไม่ดีเนาะเราจะได้รู้ว่าหลังจากที่เราลดน้ำหนักไปแล้วเราต้องโฟกัสเรื่องผลเลือดอะไรบ้างแล้วก็หมอหนึ่งจะตอบคำถามในกลุ่มด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้หมอหนึ่งช่วยเรื่องการลดน้ำหนักนะก็สามารถเข้าไปได้นะครับนะในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตกลุ่ม VIP เนาะสามารถแอดไลน์ @healthyhero นะครับนะหรือดูลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ก็ได้ใครดูจาก Facebook หรือ YouTube นะครับลิงก์ในคอมเมนต์เนี่ยมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับเข้าไปดูได้เนาะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะส่วนใครที่จะเข้าไปเรียนในกลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับ กดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ